มาพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวไผ่ยักษ์กัน
อื
แซ่บแซ่บ
ม
เดี๋ยว เดี๋ยว ตะเกียบมันบ่
อืมอืมลงมาที่
เห็นตะเกียบบ่
ลงมานี่
โอ้ล่ะ ตะเกียบ พี่น้อง คีบเด้อเนี่ย
เนี่ย
คีบขึ้นมาละ อื้อหือ แซ่บแซ่บ คุณน่ะ เห็นบ่ เอา เอาเด้อ เอาเด้อพี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยว ไผ่ยักษ์
อือหือ
ตะเกียบก็ยักษ์ ยาว ทั้งยาวทั้งใหญ่
แซ่บแซ่บ แซ่บหลาย มีทั้งนั่งห้อยขา เนาะนั่งห้อยขาก็ได้คุณน่ะ นั่งห้อยขาเด้อ นั่งกับทุนก็ได้ จังหวัดน่านเด้อ จังหวัดน่าน
หกเจ็ด
อำเภอท่าวังผา อ้าวอันนี้อะไรเนี่ย
ไส้อั่ว
โอ้ยใส่อวยพี่น้องเอ้ย
มากินกันนะคะเด้อเนี่ยกินแล้วกินแล้ว อืม
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เน้นๆไข่แดงเน้นๆโอ้ย เอาเด้อทีเดียวเลยเด้อ อื้อหือ ครับ นะขึ้นบนแล้วเนี่ย
สดน้ำนะคะเด้อ
บนแล้ว
อืม
น้ำ
อืม
เอา เอาอีกสักทีเด้อ ตะเกียบเนี่ยเกียบไง เกียบง่ายง่ายเบีย
อืม หิวน้ำน้ำกระเจี๊ยบ
อือหือ
กินน้ำกระเจี๊ยบด้วยค่ะเด้อเพื่อสุขภาพ อืม แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บเด้อเด้อมามา
เดี๋ยว หมูสับก่อนเด้อ เดี๋ยว อืม ซ้อนละ ตะเกียบบอละ เน้นๆ
อื้อหือ
อื้อหือ
ตำหมูยอ มันจะกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มนะ <laughs>
เอา เบิ่ง หลายอย่าง
พอแล้ว
ตำหมูยอ โอ้ยแซ่บคัก
เผ็ดครับ
ใส่ บักเขือน้ำบักเขือ ใส่บัก เขือ
มะเขือเขือ
ใส่บัก
เนี่ย อืม
บักเลน
เนี่ย ของค่อยหมดเลยเด้อวันนี้โอ้โห
โอ้ย
อื้อหือ
เอา
คักคัก
พอใส่ซอสแล้วเด้อ
คักคัก
บ่ใส่ตะเกียบละ
อืม มันกระดูกเด้งให้พร้อม กินได้ไหนเว้ย มือเลยเนาะ
อืม
กินหมดทุกเม็ด อืม อืม กระดูกเด้งนะคะเนี่ยอืม อื้อหือ
อืม แซ่บแบบ
อืมอืม
โอ้ยหมูแดง อื้อหือ สิเบิดบ่ ก๋วยเตี๋ยวก็สามบักไง เตี๋ยวใบยักษ์สามบักไง
ดูเบิดก็ห่อแล้ว
เบิดบ่
ความหิวไม่ปราณีใคร
เบิ่งเด้อพี่น้อง เน้นๆโอ้ย
อืม พอแล้ว
อืมเบิ่งเด้อ
ไปอิ่มแล้วเด้อ
เน้นๆเด้อ
ตำหมูยอ
อืม เอาอีกแล้ว อืม อื้อฮือ อืม สุกคัก
ส้มตำหมูยออยู่นะคะ อืมตำหมูยออืมแซ่บแซ่บนะตำหมูยอ อือหืออืมแซ่บแซ่บ
ถ้าหมูค่อยมา หมูค่อยยกสดแล้ว อืม เบิดแล้วพี่น้อง อืม ก๋วยเตี๋ยว ตามยักษ์ไผ่ยักษ์ แซ่บๆเด้อพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้เท่านี้เด้อ ชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ